ระเบียบปฏิบัติเรื่องการส่งข้อมูลของผู้ป่วยโดยใช้สื่อสังคมออนไลน์ เพื่อปรึกษาการดูแลรักษาผู้ป่วยโรงพยาบาลระนอง ต้องใช้สื่อสังคมออนไลน์ เช่น ไลน์ Messenger และอื่นๆ ในลักษณะบุคคลต่อบุคคล ต้องรักษาความลับของผู้ป่วยและยกเลิกข้อความหรือข้อมูลที่ได้รับทันทีเมื่อกระบวนการให้คำปรึกษาเสร็จสิ้น ต้องใช้ภาพเอ็กซเรย์ อี เค จี และอื่นๆ ที่มีความละเอียดสูงเพียงพอ เพื่อให้เห็นรายละเอียดของภาพที่ปรึกษาเพื่อการวินิจฉัยที่ถูกต้อง ห้ามใช้สื่อสังคมออนไลน์แบบกลุ่ม เพราะเมื่อข้อมูลรั่วไหลจะยากต่อการตามหาจุดรั่วไหล ห้ามให้คำปรึกษาผู้ป่วยพร้อมกันมากกว่าหนึ่งราย เพราะอาจมีการสลับข้อมูลบุคคลได้